Pakklod of Special สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมปักกลดที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้ปักกลดจะได้นำทุกท่าน ไปรู้จักกับลูกศิษย์รุ่นแรกๆขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระกันครับ พร้อมกับเรื่องราวของหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่แห่งที่ราบสูง เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมเรื่องราวและก็สิ่งที่น่าสนใจกันครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ถ้าจะกล่าวว่าท่านคือพระหนุ่มองค์แรกในประเทศไทย ที่มีความองอาจกล้าหาญ ออกท่องเที่ยวไปตามป่าเขา ท่ามกลางสัตว์ป่าอันตราย เพื่อทำความเพียรค้นหาสัจธรรมมาเผยแผ่แก่ชาวโลก เจริญรอยตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บุกเบิกเส้นทางธรรมสู่โลกแห่งนิพพานล่วงหน้าไปก่อนแล้ว โดยพระองค์ได้ทิ้งมรดกธรรมอันล้ำค่าให้ผู้ประสงค์จะเดินตามไป ได้นำไปศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติบำเพ็ญภาวนา เพื่อก้าวข้ามโลกของวัฏสงสารสู่มรรคผลนิพพาน อันเป็นโลกแห่งความว่างเปล่าไม่ทุกข์ไม่มีสุขไม่มีโลภะโทสะราคะจิตและกิเลสใดๆที่สำคัญไม่มีวัฏฏะคือการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว เพราะหมดเชื้อหมดพันธุ์ทุกอย่าง เหมือนข้าวนึ่งสุกแล้วฉันใดก็ฉันนั้น ป่าทุกป่าเขาทุกลูกเงื้อมผาและเถื่อนถ้ำ รวมทั้งป่าช้าผีดุในแดนดินถิ่นอีสานภาคเหนือภาคกลาง ท่านออกท่องเที่ยวธุดงค์ทุกแห่ง ยากแค่ไหนลำบากอย่างไรก็ไม่เคยท้อ เจอทุกอย่างในป่าที่มีความลึกลับแฝงตนอยู่มากมาย สัตว์ป่าอาทิเสือหมีวัวกระทิงควายป่าโคลงช้างป่าภูตผีวิญญาณ อุปสรรคมีทุกตารางนิ้ว ในแต่ละก้าวในการเดินป่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ท่านพร้อมแล้วที่จะสละชีวิตในการทำความเพียร ค้นหาธรรมอันประเสริฐ สิ่งที่ท่านไม่เคยเห็นท่านก็ได้เห็น สิ่งที่ท่านไม่รู้ท่านก็ได้รู้จากธรรมที่ได้จากป่า และป่าก็คือโรงธรรมอันแสนวิเศษสำหรับท่าน สัตว์ร้ายอย่างเสือช้างและเหล่าวิญญาณ ก็คือครูอาจารย์ที่ดี หากไม่มีพวกเขาเหล่านี้ ความสำเร็จแห่งมรรคผลคงเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะป่าหรือพระปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงจึงออกแสวงหาสถานที่เงียบสงัด และมีความดุร้าย สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ดุมากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ลูกศิษย์ของหลวงปู่หลายองค์ ที่หลวงปู่รู้ว่าเป็นพระขี้กลัว กลัวทั้งผีทั้งเสือ พระลูกศิษย์ของท่านเหล่านี้จะต้องได้รับคำสั่งให้ขึ้นไปทำความเพียรเพียงองค์เดียวในถ้ำเสือและป่าช้าผีดุ ไม่มีพระองค์ใดกล้าขัดคำสั่ง กลัวแค่ไหนก็ต้องไป ตายเป็นตาย รู้ว่าเสือชุมก็ไปใช้ธรรมะสู้กับเสือ ความกลัวสูงสุดทำให้พระลูกศิษย์ของท่านได้พบกับความอัศจรรย์ด้วยตนเองจนติดใจ ออกแสวงหาแต่สถานที่เผ็ดๆเด็ดๆในการเจริญภาวนาได้ผลดี หากเป็นสถานที่ธรรม หากเป็นที่สถานที่ธรรมดา ยากนักหนาที่จะเห็นดวงธรรมท่านว่าอย่างนี้ ศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่มั่น เมื่อครั้งที่หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ออกปฏิบัติธรรมไปตามป่าตามเขาครั้งแรกนั้น ท่านได้ออกท่องเที่ยวไปตามจังหวัดต่างๆ อาทิจังหวัดนครพนม สกลนคร อุดรธานี จนไปถึงทะลุถึงเขตแดนประเทศพม่า แรกๆก็มีพระติดตามออกปฏิบัติธรรมด้วย แต่ต่อมาท่านได้ธุดงค์เดี่ยวเพื่อเจริญวิปัสสนาอยู่ท่ามกลางสิงสาราสัตว์ ในป่าดงพงหนามและยอดเขาสูง ตามเงื้อมผาห่างไกลความเจริญ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ท่านกำลังเร่งความเพียรอย่างเต็มที่ ท่านจึงชอบออกท่องเที่ยวธุดงค์เดี่ยวลำพังองค์เดียว สะดวกในการปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆ ที่ท่านแยกตัวออกจากหมู่คณะก็ด้วยเหตุผลของท่าน จนกระทั่งต่อมา ท่านได้รู้ได้เห็นดวงธรรมอันวิเศษ และได้รับการอบรมสั่งสอนจากพระอรหันต์ที่มาช่วยชี้แนะวิธีปฏิบัติธรรม เพื่อให้ข้ามพ้นโลกของวัฏฏะ โลกของวัฏฏะคือโลกแห่งการเวียนว่ายตายเกิด หลวงปู่มั่นท่านได้นำคำแนะนำต่างๆของเหล่าพระอรหันต์มาพิจารณา และปฏิบัติตามอย่างได้ผล ได้อรรถรสอรรถธรรมและธรรมรสของความดีความประเสริฐ ในข้อธรรมที่นำมาปฏิบัติอย่างเต็มภูมิ ท่านเห็นสมควรและมีกำลังใจที่มั่นคงในดวงธรรมแล้ว จึงคิดถึงหมู่ญาติที่เป็นญาติธรรมด้วย ต้องการจะนำข้อธรรมต่างๆที่ได้ค้นคว้ามาด้วยความยากลำบากจากป่าจากเขา เพื่อให้หมู่คณะได้รู้ได้เห็น และสนใจที่จะอบรมสั่งสอน เพื่อเปิดดวงตาหมู่คณะให้ได้พบกับดวงธรรมอันประเสริฐด้วย ความคิดทั้งหมดได้ผุดขึ้นมาหลังจากที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่ ท่านได้พบกับความมหัศจรรย์มากมาย โดยเฉพาะพระอรหันต์หลายองค์ได้มาสอนข้อธรรมต่างๆ อันเป็นเส้นทางไปสู่นิพพาน และนี่คือพลังใจอันยิ่งใหญ่ ทำให้ท่านคิดถึงหมู่พวกที่เป็นพระภิกษุและสามเณร อยากจะนำข้อธรรมต่างๆ ไปฝากไปอบรมพระเณรที่เคยเป็นศิษย์ของท่าน รวมไปถึงฆราวาสที่ให้ความเลื่อมใสศรัทธาท่านอยู่มากมาย พระที่ฝากตัวเป็นศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่มั่นนั้น เท่าที่ค้นคว้าหามาได้ก็มีดังนี้ คือ 1. พระอาจารย์สุวรรณ อดีตเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย 2. พระอาจารย์สิงห์ ขันตยคโม อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา 3. พระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโล อดีตเจ้าอาวาสวัดสัทธาธรรม จังหวัดนครราชสีมา พระผู้เจริญด้วยธรรมปฏิบัติทั้งสามองค์นี้ ท่านเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี และก็มรณภาพหมดแล้ว ล้วนเป็นศิษย์ใกล้ชิดที่เป็นธรรมทายาทรุ่นแรก ที่มีบทบาทสำคัญ ให้การอบรมพระเณรและญาติโยมสืบทอดจากพระอาจารย์มั่นมาเป็นลำดับ พระที่เป็นญาติธรรมของหลวงปู่มั่นอย่างเหนียวแน่นและก็มั่นคง อย่างพระอาจารย์สิงห์และพระมหาปิ่น ทั้งสององค์นี้พิเศษอยู่หน่อยก็ตรงที่ท่านทั้งสองเป็นพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน และยังเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาด้านปริยัติธรรมมามากพอสมควร เพราะทั้งสองพี่น้องนี้ ท่านได้เกิดความเลื่อมใสพอใจ ยอมสละทิฏฐิมานะหน้าที่ออกปฏิบัติตามพระอาจารย์มั่นตลอดมา และได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สาธุชนได้อย่างมากมายและกว้างขวาง นอกจากพระผู้เจริญด้วยธรรมปฏิบัติทั้งสามองค์ที่กล่าวมาแล้ว รองลงมาก็มีพระอาจารย์เทศ เทศรังสี ท่านเป็นถึงพระราชาคณะ จนวาระสุดท้ายที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านเป็นพระลูกศิษย์ผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนได้รับความเลื่อมใส และเป็นที่เคารพยกย่องในหมู่คณะสงฆ์สามเณร ว่าเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา ปฏิปทาที่งดงาม ไม่มีขาดตกบกพร่องประการใดในข้อวัตรปฏิบัติต่างๆ ลำดับพรรษารองลงมาก็คือพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร หรือชื่อที่ศรัทธาญาติโยมเรียกจนชินปากว่าหลวงปู่ฟั่น ท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่โด่งดังอีกองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่น และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดอุดมสมพร บ้านนาหัวช้าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร จนวาระสุดท้ายเช่นกัน ต่อมาก็คือพระอาจารย์ขาวอนาลโย หรือที่เราเรียกท่านว่าหลวงปู่ขาวแห่งวัดถ้ำกองเพล อำเภอหนองบัวลำพู ตอนนั้นขึ้นกับจังหวัดอุดรธานี แต่ตอนนี้เป็นจังหวัดหนองบัวลำพู เรื่องราวประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ขาวนั้น ก่อนออกบวช เข้มข้นมีแทบทุกรส พอๆกับนิยายน้ำเน่า ท่านสุดจะกล้ำกลืนในชีวิต เจ็บปวดและรันทดใจที่สุด วิทย์จะเป็นฆาตกรฆ่าภรรยาและก็ชู้ ดีแต่สติสามารถระงับอารมณ์ได้ หรือเป็นด้วยพรหมลิขิตให้เป็นไปเช่นนั้น เพื่อให้เกิดเบื่อหน่ายทางโลกเข้าสู่ทางธรรม จนบรรลุล่วงถึงพระอริยเจ้า ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาอีกองค์หนึ่ง ความดีความงดงามในวัดปฏิบัติของท่าน แม้ว่าวันนี้ท่านได้ล่วงลับดับขันไปสู่โลกแห่งนิพพานแล้ว แต่ความเลื่อมใสในหมู่ชนชาวพุทธ ยังสลักแน่นอยู่ในทุกระดับ อัฐิของท่านได้รับการกราบไหว้บูชามาจนทุกวันนี้ การปฏิบัติต่อธุดงควัตรที่ท่านนับถือเป็นแบบฉบับอย่างฝังใจของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ และสั่งสอนลูกศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงปู่มั่นให้ดำเนินตามมีดังนี้ การออกบิณฑบาตเป็นกิจวัตรประจำวันมิได้ขาด ถ้ายังฉันอยู่ ถ้างดเว้นไม่ฉันในวันใด ก็ไม่จำเป็นต้องออกบิณฑบาตในวันนั้นๆ กิจวัตรในการออกบิณฑบาตท่านสอนให้ตั้งอยู่ในท่าสำรวมกาย วาจา และใจ มีสติประจำตนกับความเพียรที่เป็นอยู่เวลานั้น ไม่ปล่อยใจให้พลั้งเผลอไปตามสิ่งยั่วยวนต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาสัมผัสกับอายตนะภายใน ได้แก่หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ ทั้งเวลาไปและเวลากลับ ท่านสอนให้มีสติรักษาใจให้ตลอดความเคลื่อนไหวต่างๆ ไม่ให้เผลอตัว และถือเป็นความเพียรประจำกิจวัตร ข้อนี้ทุกๆวาระที่เริ่มเตรียมตัวออกบิณฑบาตหนึ่ง อาหารที่ไปบิณฑบาตได้มามากน้อย ถือว่าเป็นอาหารที่พอดี พอเหมาะแก่การขบฉันกับผู้ตั้งใจสั่งสมธรรม คือความมักน้อยสันโดษให้สมบูรณ์ภายในใจ ไม่จำเป็นต้องแสวงหา หรือรับอาหารเหลือเฟือที่ตามมาส่งที่หลังอีก อันเป็นการส่งเสริมกิเลส ความมักมาก ซึ่งมีประจำตนอยู่แล้ว ให้มีกำลังพยองพองตัวยิ่งยิ่งขึ้นจนตามแก้ไม่ทัน อาหารที่ได้มาในบาตรมีมาอย่างใดก็ฉันอย่างนั้น ไม่แสดงความกระวนกระวาย ส่ายแส่ออกไป อันเป็นลักษณะของพวกเปรต ตัวมีวิบากกรรมทรมาน มีอาหารไม่พอกับความต้องการ ต้องวิ่งวุ่นเร่ร่อนเที่ยวหา เพราะปากท้องด้วยต้องการอาหารมากกว่าธรรม ธุดงค์ข้อห้ามอาหารที่ตามมาส่งที่หลังนี้ เป็นธรรมหรือเครื่องมือหักล้างกิเลส ความมักมากในอาหารได้เป็นอย่างดี และตัดความหวังความกังวลต่างๆ ที่เกี่ยวกับอาหารได้อย่างดีเยี่ยม การฉันมื้อเดียวหรือหนเดียวในวันหนึ่งถือเป็นความพอดีกับพระธุดงค์กรรมฐาน ผู้มีภาระและความกังวลน้อย ไม่พร่ำเพรื่อกับอาหารหวานคาวในเวลาต่างๆ อันเป็นการกังวลกับปากท้องมากกว่าธรรมจนเกินไป ไม่สมศักดิ์ศรีของผู้แสวงธรรมเพื่อความพ้นทุกข์อย่างเต็มใจ แม้เช่นนั้น บางคราวยังควรทำการผ่อนอาหารแต่น้อยในอาหารมื้อเดียวนั้นเพื่อจิตใจกับความเพียรจะได้ดำเนินโดยสะดวกไม่อึดอัดเพราะมากจนเกินไป การฉันในบาตรไม่เกี่ยวกับภาชนะอื่นใด จัดเป็นความสะดวกอย่างยิ่งสำหรับพระธุดงค์กรรมฐานผู้ประสงค์มักน้อยสันโดษ และมีนิสัยไม่ค่อยอยู่กับที่เป็นประจำ การออกท่องเที่ยวจาริกธุดงค์เพื่อสมณธรรมในทิศทางใด ก็ไม่ต้องหอบหิ้วพรุงพรัง อันเป็นความไม่สะดวกและเหมาะสมกับพระผู้ต้องการถ่ายเทสิ่งรกรุงรังภายในใจทุกประเภท เครื่องบริขารใช้สอยแต่ละอย่างนั้นทำความกังวลแก่การบำเพ็ญได้อย่างพอดู ฉะนั้นการฉันเฉพาะในบาตรจึงเป็นกรณีที่ควรสนใจเป็นพิเศษสำหรับพระธุดงค์ คุณสมบัติที่จะเกิดจากการขบฉันในบาตรมีมากมาย อันได้แก่อาหารชนิดต่างๆที่รวมลงในบาตร ย่อมเป็นสิ่งที่สะดุดตาสะดุดใจ และเตือนสติปัญญา มิให้นิ่งนอนใจ ในการพิจารณาเพื่อถือเอาความจริงต่างๆที่มีอยู่กับอาหาร ที่รวมกันอยู่ได้อย่างดีเยี่ยม การพิจารณาโดยแยบคายทุกๆครั้งก่อนลงมือฉัน ย่อมทำให้ใจคงอยู่ได้สม่ำเสมอ ไม่ตื่นเต้น ไม่อับเฉาเพราะอาหารและก็รสชาติของอาหารชนิดต่างๆ วางตัวคือใจเป็นกลางอย่างมีความสุขนั้น การฉันในบาตรจึงเป็นข้อวัดเครื่องกำจัดกิเลสตัวหลงรสอาหารได้เป็นอย่างดี การถือผ้าบังสกุลเป็นกิจวัตร พยายามอดกลั้นไม่ทำตามความอยาก อันเป็นความสะดวกใจ ซึ่งมีนิสัยชอบสวยงามในความเป็นอยู่ ใช้สอยมาโดยประการทั้งปวงมาดั้งเดิม คือเที่ยวเสาะแสวงหาผ้าที่เขาทิ้งไว้ในที่ต่างๆที่ป่าช้าเป็นต้น โดยเก็บเล็กผสมน้อย มาเย็บประติดประต่อกันเป็นเครื่องนุ่งห่มใช้สอย จะเป็นสบงบ้าง เป็นจีวร เป็นสังฆาติบ้าง เป็นผ้าอาบน้ำฝนบ้าง เป็นบริขารอื่นๆบ้างเรื่อยมา ในข้อนี้ปรากฏว่าท่านพยายามรักษามาตลอดอวสานแห่งชีวิตท่าน ว่าพระเราต้องทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้ว ที่ปราศจากราคาค่างวดใดๆแล้ว จึงเป็นความสบาย การกินอยู่หลับนอนและใช้สอยอะไรก็สบาย การเกี่ยวข้องกับผู้คนก็สบาย ไม่มีทิฏฐิมานะ ความถือตัวว่าเราเป็นพระเป็นเณร เป็นผู้สูงศักดิ์ด้วยศีลธรรม เพราะศีลธรรมอันแท้จริง มิได้อยู่กับความสำคัญเช่นนั้น แต่อยู่กับความไม่ถือตัว ยั่วกิเลส อยู่กับความตรงไปตรงมาตามผู้มีสัตย์ มีศีล มีธรรม ความสม่ำเสมอเป็นเครื่องคลองใจนี่แล คือศีลธรรมอันแท้จริง การอยู่ป่าเป็นวัตร ตามธุดงค์ระบุไว้ ท่านก็เริ่มเห็นคุณตั้งแต่เริ่มฝึกหัดอยู่ป่าเป็นต้นมา ทำให้เกิดความวิเวกวังเวงอยู่คนเดียว ตาเหลือบมองไปทางทิศใด ก็ล้วนเป็นทัศนียภาพ เครื่องปลุกประสาทให้ตื่นตนอยู่เสมอ ไม่ประมาทนอนใจ นั่งอยู่ก็มีสติ ยืนอยู่ก็มีสติ เดินอยู่ก็มีสติ นอนอยู่ก็มีสติ กำหนดธรรมทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัว เว้นแต่หลับเท่านั้น ในอริยบททั้งสี่เต็มไปด้วยความปลอดโปร่งโล่งใจ ไม่มีพันธะใดๆมาผูกพัน มองเห็นแต่ความมุ่งหวังพ้นทุกข์ ที่เตรียมพร้อมอยู่ภายใน ไม่มีวันจืดจางและอิ่มพอ ยิ่งพักอยู่ในป่าเปลี่ยว อันเป็นที่อยู่ของสัตว์ทุกชนิด ซึ่งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านด้วยแล้ว ใจปรากฏว่าเตรียมพร้อมอยู่ทุกขณะ ประหนึ่งจะทะยานเหาะขึ้นจากลมลึกคือกิเลสในเดี๋ยวนี้ ราวกับนกจะเหาะบินขึ้นกลางอากาศฉะนั้น ดังนั้นธุดงควัตรข้อรุกขมูล จึงเป็นธรรมเครื่องทำลายกิเลสได้อย่างดีเสมอมา ที่ควรสนใจเป็นพิเศษอีกข้อหนึ่ง ธุดงควัตรในป่า ก็คือธุดงควัตรในป่าช้า เป็นธุดงค์เครื่องปลุกเตือนพระ และหมู่ชนไม่ให้ประมาทในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยเข้าใจว่าตัวจะไม่ตาย ความจริงคนที่เริ่มตายเล็กตายน้อยอยู่ทุกเวลานั่นเอง เพราะคนที่ตายจนถึงกับย้ายบ้านใหม่ไปปลูกสร้างกันอยู่ที่ป่าช้าจนดาดดื่น แทบจะหาที่เผาและที่ฝังกันไม่ได้ ก็ล้วนแต่คนที่เคยตายเล็กตายน้อยมาแล้ว เช่นพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เอง จะเป็นคนแปลกหน้ามาจากที่ไหน พอจะเห็นว่าเราเป็นคนที่แปลกกว่าเขา แล้วประมาทว่าตนจะไม่ตาย ที่ท่านสอนให้เยี่ยมญาติพี่น้อง ผู้เกิดแก่เจ็บตายอยู่ประจำตัวทั่วหน้ากัน ไม่มีใครจะกล้าอุตริเย่อหยิ่งตัว ว่าจะไม่เกิด แก่ เจ็บ ตาย เมื่อสายทางแห่งวัฏฏะที่ตนยังท่องเที่ยวเรียนสูตรอยู่ยังไม่จบ พระซึ่งเป็นเพศที่เตรียมพร้อมเพื่อความหลุดพ้น จึงควรศึกษามูลเหตุแห่งวัฏทุกข์ที่มีอยู่กับตน คือความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ทั้งภายนอกคือการเยี่ยมป่าช้าอันเป็นที่เผาศพ โดยการพิจารณาความตายเป็นต้นเป็นอารมณ์ ย่อมมีทางถอดถอนความเผยอเย่อหยิ่งไว้ในวัย ในชีวิต และในวิทยาฐานะต่างๆ ออกได้อย่างน่าชม ไม่ชอบพยองพองตัวในแง่ต่างๆ ตามนิสัยมนุษย์ที่ชอบมีความพิสดารประจำใจอยู่เป็นนิจ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมปักกลดมาโดยตลอดครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกในช่วงของปักกลด Off Special ที่ได้นำเสนอทุกๆท่านไปในรูปแบบของวิดีโอครับ ปักกลดก็หวังอย่างยิ่งว่า เรื่องราวต่างๆที่ปักกลดได้จัดทำขึ้นมาในทุกคลิป จะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ปักกลดก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ